เอาครับ มาช่วงเย็นตอนนี้เทดินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มีรถไถมาอีกคัน รถไถน้าองค์ครับ มาช่วยเกรดครับ นี่ครับ คันแรงครับ ตอนนี้พลัง 80 แล้วครับ ตอนเช้าไป 40 ไปเมื่อกี้อีก 40 ครับ <laughs> 40 ดีกรี นี่ครับ กองเชียร์มาประมาณ 10 กว่าคนแล้วครับ มานั่งช่วยเชียร์ ตอนนี้ผมกับพ่อกำกับอย่างเดียว นี่ครับ คันแรง ฝั่งนั้นก็เป็นพุชโรดครับ ขึ้นขับ ครับ สำหรับขอบตรงนี้ก็ปลูกกล้วยเรียบร้อยครับ ปลูกกล้วยเสร็จ ครับ ขอบสระก็กล้วยที่เราเอาออกจากข้างหน้าบริเวณหน้าร้าน ที่เราจะทำเป็นหน้าร้านก็เอากล้วยออกแล้วก็มาปลูกตามขอบสระครับ ตอนนี้ก็เกลี่ยดินกันอยู่ครับ นี่ฮะ คนครับ กองเชียร์ก็นั่งอยู่ประมาณ 10 กว่าคน โรดก็เกลี่ยฝั่งนี้ครับ ปรับพื้นไปเรื่อย ฝั่งนี้เติม เขาเรียกว่าไง เติมปะข้างบนเป็นดินที่สวยขึ้นครับ เพราะตอนแรกใส่ดินแข็งๆ เหนียวๆ อันนี้เป็นแบบกึ่งดินทรายครับ จะได้แบบ เขาเรียกว่าปรับหน้าดินง่ายครับ ก็ปะด้านหน้าเลย เนี่ยครับ ก็ชนไถเกลี่ยไปเรื่อยครับ ฝั่งนี้ก็เกลี่ยเหมือนกัน ช่วยกันครับ ครับ โฟร์แมนก็ยืนถือจอบครับ รอชี้ รอชี้ รอ เขาเรียกอะไร รอชี้เป้า เนี่ยแหละ นี่ฮะ ชี้เป้า <laughs> องค์พลัง 80 ครับ ได้บรรยากาศตอนนี้ประมาณสัก 4 โมงเย็นแล้วฮะ อากาศกำลังดี อันนี้เอาผานออกก็เลยแบบรถจะเบาๆ ครับ เวลาเกรดมันจะยากนิดนึง ถอดผานหลังออกครับ มันไม่มีตัวถ่วง ไม่เหมือนกับคันนั้นครับ เวลามีผานอยู่มันจะมีตัวถ่วงด้านหลังอะ เวลาเกรดมันจะง่ายกว่าครับ ฝั่งนั้นก็เติมข้างบนไปกับข้างหน้าไปอีก 20 รถ ก็เกลี่ยเกือบเสร็จแล้วฮะ ฝั่งนี้วันนี้ก็เท 20 รถเช่นกันครับ ก็เหลืออีกยังไม่ได้เกลี่ยประมาณ 10 รถ นี่ฮะ เคลียร์กันอยู่ฮะ นี่ก็เป็นทีมงานกองเชียร์ กองเชียร์ก็เขาเรียกนะ เติมน้ำมันตลอดเวลาฮะ กองเชียร์เราไม่เคยขาดน้ำมันฮะ <laughs> กองเชียร์เรามีทั้งน้ำฟอง มีทั้งเนี่ยฮะ กองเชียร์ฮะ
โอ้ มีตั้งแต่รุ่น
อื้อหือ สายแดนของเราครับ ตอนนี้ก็เริ่มเพลียๆ แล้ว สายแดนก็ตอนนี้ก็เติมน้ำมันสีขาวนิดนึง ครับ บรรยากาศยามเย็นครับ นี่ครับ อยู่ในช่วงปรับปรุงภูมิทัศน์ นี่ครับ เจ้าของร้านครับ เจ้าของร้าน จิตรลดา ครัวจิตรลดา
ร้านชื่ออะไรนะ ตำมั่วตำซั่ว
ตำมั่วตำซั่วตำแตง
เขาบอกว่าทำไมร้านถึงอยู่ก็แอบแซ่บเลย
เออ แอบแซ่บ แอบแซ่บ
แอบแซ่บ ส้มตำแอบแซ่บ
จิตรลดาแอบแซ่บ
เราเป็นสายแอบอยู่แล้ว ร้านส้มตำแอบแซ่บ
นี่ครับ เคลียร์ครับ โอ้ ฝั่งนี้ค่อนข้างยากลำบากเหลือเกินครับ เพราะว่าถอดผานหลังออก ทำให้รถเบาครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นก็ครึกครื้นครับ เติมน้ำมันตลอดเวลา จิตอาสาครับ เป็นน้องชายพ่อครับ เป็นน้าครับ น้าผมเอง เห็นแล้วแบบว่า เออ มันสองคันน่าจะเร็วกว่าครับ เดินมาเห็นเดินกลับไปเอารถเลยครับ นี่แหละครับ บรรยากาศครึกครื้นเหลือเกินครับ สำหรับแอดเองก็เดี๋ยวไปเติมน้ำปานะนิดนึงครับ น้ำมันเริ่มหมดแล้ว คอเริ่มแห้งครับ เติมบักสองซาวครับ ครับ นี่ครับ โอ้โห ของแท้ ของแท้ โอเคครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวแอดเติมสองซาวก่อนครับ เจอกันครับคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เห็นเรื่อยๆ ครับ สวัสดีครับ